Uh, deal make a good deal with Chelsea and Manchester United, and this is the reason why Chang have to look at different league, and they're focusing on Real Madrid and Barcelona to to you know make a domestic uh, advertising. But ironically, you cannot. You know, I mean, Real Madrid and and, and Barcelona is the, the, the greatest rival in Spanish league. But I mean, if you think Chang would support, uh, would would support, the, Chang have to select, you have to choose one of either one of them. You cannot choose both. That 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 that. I mean, that's very obvious that I mean the the way Chang play in, in this kind of business is not for promote Chang in Spanish league, but to bring the success of the team in Spanish back to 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 Thailand and to show the the, the level, the bar, I mean to make the make the parallel level between what Chang intend to do, that to reach out with the same speed uh, Barcelona, Barcelona and Real Madrid has done so far. The same, the same, the same thing occur in the case of Singh Corporation want to, when they pick, you know, Manchester United and Chelsea, the Singh doesn't have any deal with, with the these two in terms of promote its product to, to, to the team. Well, when Chang went to Everton to to be the uh, sponsor of Everton, Chang Chang have a, have a good deal with, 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 with Everton by selling Chang beer in, in the stadium during the game. But you know, Singh doesn't do the, I mean they they they, they Singh go different strategy.
ก็คืออาจารย์เกษมยกเคสของช้างกับสิงห์ว่าทำไมช้างไปเซ็นเป็นสปอนเซอร์ให้กับทั้งบาร์เซโลนาแล้วก็เรอัลซึ่งสาเหตุที่ช้างไปเซ็นนั้นไม่ใช่เพราะต้องการจะไปโปรโมตตัวเองในสเปนหรือว่าในโลกที่พูดภาษาสเปนโดยอาศัยชื่อเสียงของเรอัลเรอัลและบาร์เซโลนาแต่เป็นทางแต่เป็นทางกลับกันคืออาศัยชื่อเสียงของเรอัลและบาร์เซโลนาในฐานะของสองทีมสโมสรที่อาจจะดีที่สุดในโลกเนี่ยมาโปรโมทช้างในเมืองไทย เช่นเดียวกันกับในเคสของสิงห์ที่ทำกับเชลซีแล้วก็แมนยูที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับไปเป็นสปอนเซอร์ให้กับทั้งสองทีมเพื่อใช้เพื่อใช้ชื่อเสียงของทั้งสองทีมเนี่ยเป็นกรเป็นกรณีไปมาช่วยโปรโมทสินค้าของตัวเองในตลาดหลักก็ก็คือตลาดเมืองไทย ซึ่งมันต่างจากกรณีของช้างที่ไปทำกับเอเวอร์ตันคือกรณีนั้นช้างใช้พื้นที่ของเสื้อเอเวอร์ตันในการโปรโมทสินค้าตัวเอง แล้วก็รวมถึงได้สิทธิ์ในการเป็นผู้จำหน่ายเบียร์เจ้าเดียวในสนามของเอเวอร์ตันด้วย
ถ้าถ้าไม่มีผมจะขอถามเองครับ
ขอขอถามเล็กๆได้ไหมครับอันนี้สงสัยคือถามว่า
อ่ะ
ช้างไปขายในสนามเอเวอร์ตันเลยเหรอครับแล้วแบบคือแฟนบอลเอเวอร์ตันก็กินเบียร์ช้างคือแล้วแล้วแบบไม่เมาคนหัวทิ่มเลยครับคือ
ใช่
ไม่ชินกับเบียร์แบบนี้คือผมกำลังสงสัย
ก็ปัญหาสุด
นี่เรื่องเล็กๆที่สงสัยจริงๆ
คือในโอลด์แทรฟฟอร์ดก็เบียร์ที่ขายอย่างเดียวคือเบียร์สิงห์ที่ผมเคยไป
คือคือเพิ่งได้คือเพิ่งได้แต่ว่าไม่ได้เป็น big big ไม่ได้ big biggest deal คือแค่ว่าคุณก็อย่างกรณีเข้าใจว่า กรณีของสิงห์เนี่ยอาจจะได้แต่ไม่ใช่ big part แต่ช้างเนี่ยได้ได้ whole stake เพราะคุณได้โฆษณา แต่อย่าลืมว่าเบียร์ต้องต้องคุณเข้าใจนิดหนึ่งว่าเบียร์ไทยที่ขายในเมืองไทยเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่
เสื้อ
real lager
อ่าฮะ
ไม่ใช่ real lager คืออย่างกรณีคือกรณีสิงห์เนี่ยมันคือ malt liquor คือหรือเบียร์ช้างเอ่อ ช้างที่ที่เป็นเป็น real lager beer คือช้าง เอ่อ export ซึ่งทำร้อยเปอร์เซ็นต์จากไอ ตัว เนี่ยคือ มาตัวเมาส์ คือมันไม่มีส่วนผสมอื่นขณะที่ไอไอกรณีของของ
ใช้ข้าวเหนียว
ช้างอื่นลีโอหรือสิงห์มันมีมีส่วนผสมของกากน้ำตาลซึ่งซึ่งมันมีผลต่อปริมาณของฟองซึ่งและจำนวนของดีกรีซึ่งแรงขึ้นซึ่งตรงนั้นเนี่ย เอ่อในในต่างประเทศไม่ถือว่ามันคือเบียร์ คือมันมีมันมีมันมีองค์ประกอบองค์ประกอบของเครื่องดื่มที่เรียกว่าเบียร์เนี่ยตัวคือตัวผลิตเองและจำนวนของดีกรีและและคุณภาพของน้ำ ซึ่งสามองค์ประกอบเนี่ยถ้าคุณไม่ผ่านเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะจำหน่ายได้และไม่สามารถถือว่าเป็นเบียร์ได้ในขณะที่เบียร์ที่ขายในเมืองไทยโดยรวมเนี่ยไม่ได้แคร์พวกนี้แคร์ว่ามีส่วนต่างของความเมารสชาติฟองต่างๆและน้ำที่ใช้ผลิตในแต่ละที่ในเบียร์แต่ละยี่ห้อนี่คุณภาพก็ต่างกันเช่นถ้าคุณจะดื่มช้างหรือถ้าคุณดื่มช้างที่ผลิตจากน้ำที่ปทุมเนี่ยอาจจะถือว่าดีที่สุดถ้าคุณดื่มช้างที่ที่ขอนแก่นนี่ก็บอกตรงๆว่ากากหรือกำแพงเพชรในโรงงานคือคือสุดท้ายแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วการผลิตเบียร์ทั้งหมดเนี่ยที่สำคัญที่สุดคุณภาพของน้ำทำไมทำไมโรงงานสิงห์ที่ตั้งขึ้นที่เกียรติกายตรงตรงบางกระบือเนี่ยเพราะว่าตอนที่ตั้งตั้งขึ้นในตอนแรกเนี่ยคือจ้างจ้าง ผู้เชี่ยวชาญพวกฟุตไซของเยอรมันมาเพื่อตรวจคุณภาพน้ำตรงส่วนไหนที่จะมาผลิตเบียร์แล้วได้คุณภาพเท่ากับ เบียร์ที่มีชื่อเสียงต่างๆในเยอรมันแล้วพบว่าไอ้ตรงบางกระบือนะใกล้เคียงหรือว่าคุณภาพดีที่สุดโดยเปรียบเทียบซึ่งปัจจุบันเนี่ยสิงห์ไม่สามารถผลิตตรงนั้นด้วยด้วยประเด็นเรื่องกฎหมายเรื่องเรื่องน้ำบาดาล คุณต้องย้ายไปอยู่ที่ปทุมปทุมอาจจะเรียกว่าเป็นจุดที่ใช้มีน้ำดีที่สุด
โอ้ผมถามอาจารย์แล้วคำถามหนึ่งคือ เกี่ยวกับค่านิยมในยุโรปกับฟุตบอลคือในยูโรสองพันสิบสองปรากฏการณ์หนึ่งที่ชัดมากคือแม้แต่ถ้าในยุโรยุโรปตะวันออกอย่างเช็กอย่างกรีซ หรือแม้แต่อิตาลีมีนักเตะที่เป็นลูกครึ่งที่ไม่ใช่คน European ลูกครึ่งอเมริกันอย่างแบ็คซ้ายกรีซผมจำชื่อไม่ได้หรือว่าในในเช็กก็มีนักเตะนักเตะผิวสีคนหนึ่ง
โอเลอัส
ผมถามว่าไอการที่พวกนี้สามารถติดทีมชาติไปมันจะท้อนให้เห็นถึงสำนึกทางการเมืองหรือว่าวิธีคิดทางการเมืองของคนในประเทศเหล่านั้นที่เปลี่ยนไปไหม
คือ ผมคิดว่าไม่ แต่อย่าลืมว่าด้วยนโยบายของยูฟ่าเองที่พยายามจะเปิดกว้างขึ้น และพยายามที่จะ ลดทอนเรื่องของปัญหาเรื่อง discrimination มากขึ้น เพราะอย่าลืมว่าอย่าลืมว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า คือปรากฏการณ์ปรากฏการณ์อันนี้เนี่ยมันมาพร้อมมาพร้อมกับปรากฏการณ์การรวมยุโรป ซึ่งการรวมยุโรปเนี่ยไอ้ European Unification มันไม่ใช่แค่การที่คุณพูดอย่างที่ที่เอ่อ เอ อี ซี ยังทำอยู่ ซึ่งซึ่งอันนี้ไม่ไม่ได้ถือว่าเป็นเป็นเป็น community เวลาพูดมันมันหมายถึงการที่ยอมรับและการผนวกของการ เนี่ย demographic change ที่คนที่ที่อพยพมาอยู่ในที่ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งของของ เอ่อประชาคม ดังนั้นเวลาเราพูดถึงถึงคนพวกนี้คนผิวสีหรือคนต่างๆที่เข้ามาในส่วนนี้ ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่การที่คุณมีในแง่ของ political right ที่เอ่อ มันรวมถึงสิ่งที่ว่า cultural right ที่คุณจะอยู่ ดังนั้นการที่คุณพ่อแม่เป็นชนชาติใดและเกิดอยู่และคุณเกิดจากในในใน แม้ว่าพ่อแม่จะเป็นชนชาติหนึ่งแต่คุณเกิดในพื้นที่นี้คุณก็มีสิทธิ์ที่จะ declare declare ในแง่ของ political right และ cultural right ที่ที่คุณจะมีพร้อมกันคือว่าคุณยังมีมี sense ของ belonging ที่กลับไปสู่รากเหง้าของพ่อแม่ในขณะเดียวกันคุณก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกที่จะเอ่อเป็นเป็น member เป็นเป็นพลเมืองเป็นสมาชิกของของอันนี้แล้วฟุตบอลเนี่ยมันเป็นกีฬาที่เปิดในเรื่องของ cultural right อันนี้ ซึ่งคุณมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยน คุณมีอย่างเช่นสมมติว่าคุณคุณเป็นคนบราซิล แต่ว่าคุณอยู่ในสเปนเอ่อหรืออิตาลีเกินสิบปี มันเปิดในแง่ของ cultural right ที่คุณจะเลือกที่จะเอ่อเป็นตัวแทนของชาตินั้นชาติสเปนหรืออิตาลีในนามทีมชาติซึ่งว่าอันนี้อันนี้ส่วนที่เปิดกว้าง แล้วซึ่งในการเปิดกว้างตรงนี้ผมว่าสิ่งที่ยูฟ่าเข้าใจมิติตรงนี้ดีที่สุด แคมเปญใหญ่ที่สุดของยูฟ่าคือ Respect ซึ่งแคมเปญอันนี้เนี่ยคือการเปิดโอกาสให้ยุโรปมันคือ area ของของความหลากหลายของชาติพันธุ์ของ race และชาติและและ ethnics เนี่ย เอ่อสามารถที่จะ express เป็นส่วนหนึ่งของของเรียกไงเอ่อประชาทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมนี้ทุกคนสามารถแสดงออกมี cultural right อันนี้ได้ ผมคิดว่าจุดจุดนี้คือสำคัญในขณะที่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย sense ของชาตินิยมในชาติต่างๆ ในที่ต่างๆ มันมีมาก กรณีที่ที่น่าเกลียดที่สุดกรณีของอิตาลี อิตาลีเป็นเป็นเป็นชาติที่มีชาตินิยมซ้อนชาติชาตินิยมและและ localism ซ้อนซึ่งกันและกัน คือเวลาพูดถึง represent ของของเอ่อในแง่ของ national team เนี่ย sense ของชาตินิยมทั้งหมดมันมี แต่ว่าเวลากลับมาที่สโมสร หรือว่าคุณเป็น native ไหนความ localism มันมีมาก เช่น ถ้าคุณเล่นให้กับฟิออเรนติน่าเกิดอยู่ที่ฟลอเรนซ์แล้วคุณไปอยู่ย้ายไปอยู่บางทีม อย่างไปอยู่ทางตอนเหนือ อย่างอยู่ในอยู่ในตูริน อยู่ในในมิมิลาโนเนี่ยรับรอง sense sense ของของเอ่อ death threat เนี่ยมันมาหาคุณทันที เพราะว่าเพราะว่าโลโลคือกระแส localism มันสูงมาก แต่ once ถึงแม้คุณเขาจะเกลียดคุณยังไงก็ตามที่คุณย้ายไปเล่นในทีมนั้น แต่ once ที่คุณเป็นส่วนหนึ่งของ national team เนี่ย sentiment นั้นมันเปลี่ยนนี่นี่คือนี่และนี่คือปัญหาหนึ่งที่ที่ที่ยูฟ่าเห็นและเป็นปัญหาในแง่ของมันตามมาด้วยของแฟนบอลปัญหาของฮูลิแกนต่างๆมาด้วย
จะถามต่อแล้วจะไปกับ ถามต่อ
With in brief, uh, one thing about the, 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 the question regarding to national the nationalistic movement in, in, in European uh, football. The fact is, I mean, the UEFA aware is aware of, of this this uh, issue, and the U- UEFA has a campaign on the respect campaign that try to promote and try to get rid of discrimination problems. And this is this is I mean this is the case because you know um, you're gonna see a lot of you know ethnic players who, who represent different national team, but they don't have any share of roots, any share of race or any ethnicities, but they have something called what today we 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 talk about the relevance between political right and cultural right. What political right is, is represent you the right to be a uh, citizenship by you you was born in, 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 in that country and you become citizen of, of that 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 political right. But cultural right is the right that you can choose whatever you want to be, the one what kind of society, what kind of represent the the What, what kind of nation you want to be a representative in, in, in that kind of game. Let's say if you was born uh, in Brazil and you are Brazilian, but you grow up in Spain, you are, you know, you you was uh, you were sent into Spain or Italy and lived there for ten years, and you have the right to, and you want to play soccer and you play the higher level, then you you have the right to choose whether you play for Brazil or Spain or Italian team. That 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 the cultural right. And this one you're gonna see a lot of you know players who, let's say a lot of you know African players who play for Czech uh, Czech Republic. You you see it's it's it's, it's uh, you know even though that he he wasn't was he wasn't born in, in Czech, for instance for instance, but can have that kind of right. And I think this is, this is something that UEFA aware, the, the awareness derived for uh, the, the they try to transform or you know try to make uh, the idea of European unification, you know, more concrete, because Europe, when talk about Europe as a civilization, it's not just it's not just a continent, it's a place where people can can develop their life and they should they have a kind of right to live with, with in, in, in that uh you know in that region, something like that. This is this is I, I would say.
But at the same time, um, this is like idea of European Union. Um, but then at the same time, the reality is, for example, if you, like, you know, Ajahn Kasem is wearing a German,
เออ
but then, you, you know, this Adidas is always there. So it's, you really cannot really um, escape this uh, global corporation, you know, multinational corporation sponsorship, and you are always under this business empire, cap- capitalism empire, if you really love football now. And how, the question is how you can go out of it from this empire.
No, no, you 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 got to accept that, you know, football, I mean, sport business is big sport. It's not just for scanning, it's like La Pica, you know, like like Adidas, you know. Interesting enough, I mean, the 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 merchandise phenomenon, you know, it it just become phenomenon during the twenty years. Not even, I mean, during eighty, it's, it's very rare that you sell merchandise. Just few, you know, football club sell merchandise directly. And let's say, I would say, and it's about, during the time I, I just read a couple book, and they said like a lot of Uh, football club executive laughing, laughing at selling jersey to the fans. You know, they, they, they was a, it's a joke, but now it's serious business now. You know, there's a sign, you know, if you know Michael Owen, when Real Madrid trying, uh, sign him from Liverpool, you know, just selling jersey, the Real Madrid already get, get the return plus profit. Or even Newcastle United signed Michael Owen, uh, thirty million pounds. It's just sell jersey for two seasons, you know, they, the, the, the club get the, the return. Something like this. This is huge, huge, you know, I mean, uh, in terms of in terms of economy. And people said, well, be, because of this, it's make the capitalist growth. Because it's not just, you know, football club, the fan, but the part of, you know, all business related, you know, textile, you know, whatever. Even petrochemical who.
ใส่ก่อนนะ ก็คือที่เคโกะถามอาจารย์เกษมเมื่อกี้ก็คือในขณะที่นโยบายเกี่ยวกับชาติพันธุ์แล้วก็ผู้เล่นเนี่ยดูเหมือนจะเป็นความฝันของสหภาพยุโรปแต่สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือเสื้อที่อาจารย์เกษมใส่เนี่ยเป็นเสื้อทีมชาติเยอรมนีเนี่ยสิ่งหนึ่งที่หราคู่กับทีมชาติเยอรมนีเลยก็คือตราอาดิดาสซึ่งเป็น
สองตานี้
บริษัทข้ามชาติ
is values,
บริษัทข้ามชาติขนาดใหญ่
also values. It has market values.
คำคำถามคำถามของเคโกะก็คือทำยังไงที่ฟุตบอลจะรอดพ้นไปจากจักรวรรดิจักรวรรดิของทุนนิยมได้
จะออกจากทุนนิยม
ซึ่งเกษมก็ให้คำตอบที่ว่ามันคงจะยากมากเพราะว่าฟุตบอลกับธุรกิจมันกลายเป็นเรื่องเดียวกัน
มันคง
แล้วยกตัวอย่างที่ชัดเจนคือการขายของที่ขายขายของขายเสื้อหรือขายของที่ระลึกอื่นๆในสโมสรที่กลายเป็นธุรกิจใหญ่ไปแล้ว ซึ่งในทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ การบางสโมสรยัง
หัวเราะเลย
คิดว่าการขายเสื้อฟุตบอลให้แฟนบอลเป็นเรื่องที่ขำเป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นได้ยังหัวเราะเยาะใส่แต่ในปัจจุบันอย่างกรณีของไมเคิลโอเว่นที่ไปเรอัลมาดริดแค่รายได้จากการขายเสื้อก็สามารถคืน
คืนทุน
คืนคืนทุนค่าตัวค่าซื้อตัวไมเคิลโอเว่นจากลิเวอร์พูลได้แล้ว หรือในกรณีของไมเคิลโอเว่นย้ายกลับมานิวคาสเซิลสามสิบล้านปอนด์ใช้เวลาขายเสื้อสองปีก็คืนทุนได้แล้ว หรือในกรณีของคริสเตียโนโรนัลโดล่าสุดเรอัลมาดริดประกาศแล้วว่าแบบคืนทุนไปเรียบร้อยแล้ว
แปดสิบล้าน
จากการขายขายเสื้อ
Any other question?
So before before you
Moderator ค่ะ
before you leave, uh, Kasem, is there any last word?
Want to play soccer?
He, he want to leave here to play football.
Oh, do, do you play soccer? Do you play soccer?
Yeah.
Yeah.
Do you you you
He,
I
play?
he, he's a
I I I may go with you too.
ambassador.
Really? Today?
Yes.
Yeah.
Yes.
Now?
Yes.
Okay, panelists and another moderator is going to the field to play football, and so
Oh, that's why you have to leave?
Yes.
Oh, okay.
let's see.
It's a given Saturday.
Give โอ เค
And then wh- what team?
No, we, we just play for fun. We, we don't play any league. I'm we I'm too old for for for, for the league and the league. If, let's say imagine if I was like twenty years younger than this, I would I would could be professional soccer players. <laughs> Rather go to academics.
ก็เป็นไปได้มันมีไทยลีกแล้ว
<laughs>
Is uh, the team is uh, is uh, made of uh,
Yes, all friends, students,
all all students
all friends. Yes.
I know him for
from from the
for football, yes, not
oh
From the field, from the
academic, not not
On the field.
field.
classroom, yes, on the field.
<laughs> I see.
Take a break ก่อนไหม
เบรกเบรก
เบรก
Mm.
We will take a break for fifteen minutes.